สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงตามราศีนะคะ สิบสอง ราศีเนาะ ว่าในเดือนกันยายนของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งในด้านการงานและการเงินและความรักเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคิวของราศีกันย์ โดยในการดูดวงนะคะ ก็จะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรักตามลำดับเลยนะคะ ถ้าท่านอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะ สามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้ท่านได้กดเลือกชมตามที่ท่านสนใจได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอที่มีความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หากท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดไปที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานของชาวราศีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ในเรื่องของการงานมองว่าการงานก็จะดำเนินไปค่อนข้างที่จะดีค่ะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในการทำงานนะคะ เหมือนกับสภาพแวดล้อมของคุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความตึงเครียดก็จะลดลงในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ไอมองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการที่ในองค์กรของคุณนะคะ มีการใช้เหตุและผลแล้วก็ตัดสินใจ based on เอ่อ ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือว่าการมีปากมีเสียงเนี่ย ถามว่าต้องระวังอยู่ไหม ก็ยังเห็นว่าการกระทบกระทั่งกันในที่ทำงานก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกันอยู่เหมือนกันนะนะคะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่อยู่เฉยๆก็โดนเกลียด อยู่เฉยๆก็โดนไม่ชอบ อยู่เฉยๆก็เหมือนกับมีปัญหาเข้ามาในที่ทำงานนะคะ แต่ว่ามองว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะจบลงไปนะคะ คุณจะมีความริเริ่มสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามีแรงผลักดันในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองทำงานค้าขายนะคะมองว่าในเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นเดือนของการที่ได้เห็นรับผลกำไรแล้วก็เป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงสำหรับชาวราศีกันนะคะอาจจะมีปัญหาไปบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการถูกพูดลับหลังการถูกนินทาแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาของเรานะคะแต่เป็นปัญหาคนที่พูดถึงเรามากกว่าดังนั้นก็อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะจะเป็นเดือนของการเดินทางตามความฝันของตัวเองนะดังนั้นใครที่อยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะทำอะไรนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบหรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะการงานที่ทำอยู่นะจะได้ส่งผลในเดือนกันยานะคะดังนั้นถ้าคุณได้ทำดีที่สุดแล้วในเรื่องการงานของคุณนะคะผลดีก็จะเกิดขึ้นในด้านตัวงานของคุณอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการเฉลิมฉลองเป็นเดือนของการจัดปาร์ตี้เป็นเดือนของการสังสรรค์ในที่ทำงานนะคะจะมีความสนุกสนานรื่นเริงเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะทำให้รู้สึกว่าสถานที่ทำงานมันไม่ได้ติดขัดหรือว่าย่ำแย่นะจะรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะถ้าถามว่าตัวเนื้องานยังมีปัญหาอยู่ไหมมองว่าตัวเนื้องานของชาวราศีกันน่ะมันเป็นงานที่เหมือนกับมันยืดเยื้อค่ะแล้วก็อาจจะเป็นงานที่ทำแบบรูทีนทุกวันทุกวันเนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าการงานที่คุณทำอยู่มันไม่ได้พัฒนาตัวคุณเท่าที่ควรหรือว่ามันหยุดชะงักไม่ได้ทำให้คุณเติบโตนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณจะสามารถเอาชนะความรู้สึกเหล่านี้ไปได้ด้วยการทำความเข้าใจในเนื้องานของคุณแล้วก็หาลู่ทางใหม่ให้กับชีวิตนะคะมองว่าใครที่อยากเปลี่ยนงานหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนกันยายนนี้รู้สึกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าถ้าใครที่ได้เริ่มต้นใหม่ก็ยังคิดว่าอาจจะมีปัญหากับที่ทำงานเก่าๆยังติดค้างแล้วก็เป็นพันธะสำหรับคุณอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วคุณก็จะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นไปได้นะคะโดยสรุปแล้วมองว่าในด้านของการงานของชาวราศีกันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะแล้วก็เป็น เดือนของการสนุกสนานเนาะเป็นเดือนของการใช้ไอเดียใหม่ๆค่ะแล้วก็เป็นเดือนที่ ทุกอย่างจะ based on เหตุผลหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะสำหรับชาวราศีกันนะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกันในด้านของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง มองว่าในด้านของการเงินของชาวราศีกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ จะลื่นไหลพอสมควรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะสามารถประคับประคองแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ที่มันติดขัดได้ มองว่าคุณอาจจะมีโชคหรือว่าได้รับรางวัลนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลอยู่แล้ว ในเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลหรือว่าได้โชคเหมือนที่คุณหวังไว้เนาะ ถ้าถามว่าตัวเงินอาจจะมีเรื่องการติดขัดหรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังมีอยู่บ้างไหม ก็มองว่ามันอาจจะมีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายของคุณเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆมากมายเลยทำให้การเงินนะคะ แม้ว่าจะหามาได้มากเท่าไหร่ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เสียไป แต่ว่าในเดือนกันยายนนี้มองว่าอาจจะเป็นเดือนของการได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่า ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่ก็จะได้เห็นลาภผลกำไรที่จะเกิดขึ้นในด้านของการงาน แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็อาจจะมีเหมือนกันในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็น ค่าใช้จ่ายที่มันหมกเม็ดอยู่นะคะ ในเดือนกันยายนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันผุดขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าถ้าคุณสามารถคิดบวกในเรื่องของทางการเงินได้จะช่วยคุณมากๆเลย เพราะว่าเหมือนกับชาวราศีกันค่อนข้างจะรู้สึกท้อถอยในด้านของการเงินนะคะ ไอมองว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพทางการเงินในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะแยะและจุกจิกไปบ้าง แต่ว่าคุณจะสามารถ manage มันได้นะคะ แล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นในเดือนกันยายนนี้ก็เช่นกันค่ะ เดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนของการที่ คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆ ช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมนะคะ ที่สามารถทำให้คุณสามารถอยู่ได้แบบคล่องตัวเลย แล้วก็มีเสถียรภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ มองว่าในเดือนกันยายนของคุณจะเป็นเดือนของการ เริ่มต้นใหม่ เป็นเดือนของทางเลือกเพิ่มเติมที่เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วมันส่งผลในเรื่องของการเงินของคุณ ดังนั้นใครที่ มีวินัยทางการเงินที่ดีมาโดยตลอด มองว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณจะสามารถบริหารการเงินได้ดี แล้วก็คุณจะสามารถใช้จ่ายในเรื่องที่คุณต้องการได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญ อาจจะได้รับรางวัล หรือว่าอาจจะได้รับตัวเงินบางอย่างจาก คนรอบข้างนะคะ หรือว่าคนที่เอ็นดูคุณ หรือว่าอาจจะได้โปรเจกต์ หรือว่าอาจจะได้เดินทาง และการเดินทางนั้น อาจจะทำให้คุณได้เงิน หรือว่าผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว มองว่าในเดือนกันยายนของคุณนะคะ จะเป็นเดือนของการใช้ความสามารถของคุณโดยล้วนๆเลยในการหาเงินนะคะ คุณจะใช้นิ่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคนเห็นความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้น ถ้าพูดถึงธุรกิจการค้าของคุณก็จะมีคนเห็นตัวสินค้าของคุณ แล้วก็จับจ่ายใช้สอยใน สินค้าที่คุณขายอยู่มากยิ่งขึ้นทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นในเดือนกันยายนของชาวราศีกันก็จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นเนาะเป็นเดือนของการเก็บเกี่ยวรับผลกำไรที่จะเกิดขึ้นในด้านของการเงินค่ะแล้วก็เป็นเดือนที่การเงินของคุณจะมีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายสนุกมือมากยิ่งขึ้นจริงๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในด้านของความรักกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าความรักของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะสำหรับในด้านความรักของชาวราศีกันมองว่า ความรักของคุณค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะสำหรับคนโสดแล้วมองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็น คนที่เข้มแข็งมากแล้วก็เป็นคนที่ทำงานได้ด้วยตัวเองสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานสูงเนาะในการที่จะเลือกใครเข้ามาชีวิตนะคะ ดังนั้นเลยทำให้คุณอาจจะหาคนรู้ใจยากสักนิดนึงซึ่งในเดือนกันยายนนี้ค่ะในรูปแบบของความรักอาจจะเป็นในรูปแบบของการรักตัวเองมากกว่าสำหรับคนโสดเนาะดูแลตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักใช้เงินกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะค่ะมองว่าคนที่เป็นโสดสำหรับในเดือนกันยายนนี้ แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่มีใครอะค่ะแต่คุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองเนาะสามารถทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบแล้วก็รู้สึกว่า enjoy กับชีวิตถามว่าจะมีคนเข้ามาหรือว่ามีคนให้ความสนใจไหมไอมองว่าอาจจะมีคนให้ความสนใจแล้วก็มีคนแอบชอบคุณอยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรหรือว่าชอบใจคุณมากแค่ไหนเหมือนกับค่อนข้างที่จะแอบส่องแอบมองอยู่แต่ก็ไม่ได้จู่โจมเนาะว่า อะไรยังไงอะนะคะส่วนคนมีคู่มองว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นเดือนที่ต่างคนต่างทำงานแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะดังนั้นคุณควรที่จะมีเวลาให้กันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมความหวานให้กันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าดูเหมือนว่าในเดือนกันยายนนี้ค่ะคนที่มีคู่คุณอาจจะโฟกัสไปในสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่าดังนั้นในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกันน่ะอาจจะดูเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยจะมีความหวานเลยดังนั้นในเดือนกันยายนก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลยทำให้ในด้านของความรักของคุณอาจจะ ไม่ได้มีความโรแมนติกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่มาของการเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ดังนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือหาเวลาค่ะหาเวลาอยู่ด้วยกันหาเวลา ทำงานร่วมกันหาเวลาใช้ชีวิต ไปด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้น ส่วนคนที่มีคนคุยมองว่าในเดือนกันยายนนี้ก็อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นในด้านที่คุณหยิบยกประเด็นอื่นๆ เกี่ยวกับรอบตัวคุณเข้ามาคุยกัน ทำให้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการพูดคุยกันไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ มองว่าโดยรวมของความรักของชาวราศีกันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ อยู่ในรูปแบบกลางๆ ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ถ้าสามารถประคับประคองความรักไปได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันนะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ